คลิปวิดีโอนี้มาจาก TikTok ของชายชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าคุณ Hans นี่แหละครับ ที่ออกมาแชร์ความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับประเทศไทย และสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคนไทยครับ แล้วก็มีคอมเมนต์จากผู้ใช้คนอื่นๆ ที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคำถามว่า ชาวฟิลิปปินส์คิดยังไงกับคนไทย คุณ Hans เขาได้เล่าว่า เขารู้สึกว่าคนไทยน่ารักและใจดี แล้วก็มีน้ำใจมากๆ ซึ่งคล้ายกับนิสัยของคนฟิลิปปินส์นั่นเองครับ แต่เขาก็แอบแซวอยู่เล็กๆนะครับ ว่าคนไทยอาจจะขี้อายกว่านิดหน่อย และที่น่าทึ่งคือ คุณ Hans เขาอยู่เมืองไทยมานานถึง สิบห้า ปีครับ เขาจึงรู้ดีว่าคนไทยชอบหรือไม่ชอบอะไร นอกจากนั้นแล้วเขายังสังเกตได้อีกว่า คนฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยชื่นชอบประเทศไทยมาก โดยเฉพาะซีรีส์วายของไทย หรือที่พวกเขาเรียกกันว่า บี แอล Series ทำให้ภาพจำของคนไทยในสายตาชาวฟิลิปปินส์ ประเทศไทยอยู่ในระดับเดียวกับประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวครับ คุณ Hans เขาก็ยังบอกอีกว่าต้องขอบคุณซีรีส์วายที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ชาวฟิลิปปินส์จำนวนมาก หลงรักประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้คน อาหารหรือวัฒนธรรม เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากชาวฟิลิปปินส์และชาวเน็ตไทย ที่ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ พวกเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง ไปรับฟังกันเลยครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า ใช่เลย ฉันรู้จักประเทศไทยเพราะซีรีส์วาย ฉันติดซีรีส์หนักมาก ชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดไปครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า ฉันเคยไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้วสามครั้ง คนไทยนิสัยดีและน่ารักมาก ตราบใดที่คุณยังปฏิบัติตัวกับเขาดี เขาก็จะให้ความเคารพกับคุณเช่นกัน ท่านถัดไปเขาก็ได้เข้ามาชมคุณ Hans นะครับ เขาบอกว่า ภาษาไทยของคุณสุดยอดมากเลย ฉันเป็นแฟนคลับ บี แอล ชาวฟิลิปปินส์ ฉันรู้สึกอิจฉาเลย อยากจะพูดภาษาไทยได้คล่องเหมือนกัน แต่ตอนนี้รู้แค่ระดับพื้นฐานเอง ไปต่อกันที่ท่านนี้เลยครับ ท่านนี้เขาได้เข้ามาบอกว่า ใช่เลย ฉันเห็นด้วยนะ ฉันคงทำงานที่ประเทศไทยไม่ได้หรอก ถ้าคนไทยนิสัยไม่ดี แต่คนไทยน่ะจิตใจดี แล้วก็เป็นมิตรมากจริงๆ ฉันมาจากฟิลิปปินส์ และฉันเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยก็คือ เหตุการณ์ที่พี่กระเทยฟิลิปปินส์เขาทำร้ายพี่กระเทยไทยนะครับ ทีนี้พี่กระเทยไทยเขาก็ยอมไม่ได้ครับ เขาก็เลยยกพวกมาเป็นพันคนเลยครับ แล้วก็ปิดล้อมตึกที่พี่กระเทยฟิลิปปินส์อยู่ แต่เหตุการณ์นี้มันก็จบลงด้วยการที่ตำรวจเข้ามาคุมสถานการณ์ได้ครับ แล้วพี่กระเทยฟิลิปปินส์เขาก็หนีไปได้นั่นเองครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครจำได้ไหม ชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดมาเขาก็เป็นห่วงความสัมพันธ์ไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเขาบอกว่า ขอให้เราส่งต่อความรักไทยกับฟิลิปปินส์ หยุดทะเลาะกันเถอะ พวกเราทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น เหมือนกันนะครับ จากท่านนี้เขาบอกว่า ใช่เลย นั่นมันจริงแน่ๆ ดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่ทำลายภาพลักษณ์ดีๆ ที่แต่ละประเทศพยายามรักษาเอาไว้ พวกเขาไม่มีความละอายใจ และทำตัวไม่เหมาะสม คอมเมนต์ถัดไปครับ ใช่เลย เพราะซีรีส์วายของไทยทำให้คนฟิลิปปินส์จำนวนมากอยากไปเที่ยวไทย ตามรอยสถานที่ในซีรีส์ แล้วก็แวะไปเยี่ยม จี เอ็ม เอ็ม หรือไปเจอนักแสดงวาย คอมเมนต์ถัดไปกันเลยครับ นี่แหละ เหตุผลที่ฉันรักประเทศไทย และคนไทย หวังว่าจะได้ไปเที่ยวไทยสักวัน คุณพูดภาษาไทยได้เก่งมากเลย คนถัดไปครับ คนนี้บอกว่า จริงแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว มีแฟนมิทติ้งของนักแสดงไทยหลายคนที่ฟิลิปปินส์เลย ถ้าฉันจำไม่ผิด เมื่อวานนี้คุณบิวก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดมาครับ คนนี้น่าจะเป็นครูนะครับ เขาบอกว่า ฉันคิดถึงประเทศไทย คิดถึงนักเรียนของฉัน ฉันบอกได้เลยว่าคนไทยทั้งน่ารักและมีน้ำใจ ขอบคุณครับ คอมเมนต์ถัดไปกันเลยครับ ฉันอยากมีเพื่อนคนไทย ตอนนี้ฉันก็ได้คุยกับคนไทยคนอื่นบ้างแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของแอป ไวบี้ ไลฟ์สตรีม และ Hello Talk แล้วก็คนไทยเป็นคนที่ขี้อายจริงๆ ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้เขาก็ได้เข้ามาการันตีอีกหนึ่งเสียงนะครับ โดยเขาได้บอกว่า ฉันชอบประเทศไทย ฉันมีเพื่อนที่เป็นคนไทยด้วย เธอเป็นคนน่ารักมากเลยล่ะ ไปต่อกันที่คอมเมนต์จากชาวไทยกันบ้างนะครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า คนฟิลิปปินส์เป็นคน enjoy มาก กล้าที่จะแสดงออกมากกว่าไทย เพราะคนไทยขี้อาย ท่านถัดมาเขามาตั้งข้อสงสัยครับ เขาบอกว่า รู้สึกว่าจะชอบเพลงไทยด้วยหรือเปล่าครับ เห็นคอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์ถัดไปครับ ทำงานกับคนฟิลิปปินส์ที่เป็น recruiter ที่หาพนักงานฟิลิปปินส์ คือเขา friendly มาก มากแบบนิสัยก็ดี ชวนคุยก็เก่ง ชาวเน็ตไทยท่านถัดไปท่านนี้เขาได้เข้ามาแซวนะครับ เขาบอกว่า ตีกันเวลามีนางงาม นอกนั้นน่ารักกันไว้เด้อ ส่วนตัวชอบผู้ชายฟิลิปปินส์ร้องเพลง กับภาษาที่ดีมาก ส่วนมากผู้ชายคือหล่อ ถัดไปครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ตีกันทุกปีก็คือเรื่องนางงามค่ะ ชาวเน็ตไทยท่านถัดมาเขาก็ได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ เขาบอกว่าคนอาเซียน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เท่าที่เคยสัมผัสมาคือน่ารัก ดีลง่าย เพราะลูกค้าต่างชาติเยอะ ถ้าเป็นคนฟิลิปปินส์หรือคนอินโด จะคุยง่ายดีลง่ายมาก ปิดดีลสองชาตินี้ได้แบบ happy สุดๆ คอมเมนต์ถัดไปครับ มีเพื่อนฟิลิปปินส์โคตร friendly กับคนไทย เป็นเพื่อนรักกันเลย ไปต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า ขอชมก่อนเลยว่าคุณพูดภาษาไทยได้เก่งมาก แล้วเราก็รู้จักคนฟิลิปปินส์หลายคน เขาสามารถปรับตัว แล้วก็ฝึกภาษาในประเทศที่เขาย้ายไปอาศัยอยู่ได้เก่งมากเลย แต่คนฟิลิปปินส์เรียนรู้ภาษาอื่นได้อย่างรวดเร็ว เก่งดีครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ พูดได้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันรักคุณมาก เรายังคงเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเสมอ ตลอดไปค่ะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมมีเพื่อนฟิลิปปินส์เรียนด้วยกันที่ญี่ปุ่น สนิทกันมาก เรียน กิน เที่ยว เล่น ช่วยเหลือกัน เยี่ยมครับ ปัจจุบันก็ติดต่อเที่ยวหากันตลอด รักฟิลิปปินส์ครับ ถัดไปครับ เรามีเพื่อนชาวฟิลิปปินส์สามคน ทำงานที่เกาหลีใต้ด้วยกัน เขามารยาทดีมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า ชอบคนฟิลิปปินส์เหมือนกัน เจอกันไม่นานก็สามารถสนิทกันได้ ภาษาอังกฤษก็สำเนียงคล้ายกัน คนถัดไปเขาก็ได้เข้ามาชมคุณ Hans นะครับ เขาบอกว่า เหมือนคนไทยมาก ขอบคุณที่รักประเทศไทยนะคะ คอมเมนต์ถัดไปครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า ผมมีเพื่อนฟิลิปปินส์หลายคน สิ่งที่เราเหมือนกันคือ ขี้เมาเหมือนกัน ชาวเน็ตไทยท่านถัดมาครับ คนนี้เขาได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ เขาบอกว่า เรามีเพื่อนชาวฟิลิปปินส์นิสัยน่ารักมากทุกคน เป็นคนไม่พูดโกหก พูดตรง ทำงานเก่ง ขยันมาก คนถัดไปคนนี้เขาได้เข้ามาชมคุณ Hans นะครับ เขาบอกว่า นึกว่าคนไทย พูดไทยชัดมาก และหน้าตาก็เหมือนคนไทย ปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์นี้ครับ ที่เขาได้บอกว่า หน้าตาเหมือนคนไทยมากที่สุดก็ฟิลิปปินส์นี่แหละ แม้ว่าในบางช่วงเวลาอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งกันบ้าง แต่ในคอมเมนต์ที่เราได้อ่านกันในวันนี้ ก็ยังยืนยันว่าความรู้สึกดีๆ ที่คนฟิลิปปินส์มีต่อคนไทยนั้น มันก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ รอยยิ้ม หรือแม้แต่ซีรีส์วายที่เป็นสะพานเชื่อมใจสำหรับผมแล้ว มันไม่สำคัญหรอกครับว่าเราจะต่างกันแค่ไหน แค่เรายังเข้าใจกัน หัวเราะด้วยกัน และยังให้เกียรติซึ่งกันและกัน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์อบอุ่นเสมอครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ